คำถามส่วนใหญ่เวลาเราไปเล่นบอลเป็นคนจังหวัดไหน คนจังหวัดสุรินทร์สุรินทร์มีทีมฟุตบอลไหมมันก็จะเป็นคำถามที่อยู่ในใจเราเสมอมา สวัสดีครับผมโค้ชบอยวัชรพงษ์สมานทองครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมสุรินทร์ซิตี้ครับสุรินทร์เป็นจังหวัดที่ฟุตบอลดีมากครับจัดฟุตบอลรายการใหญ่ๆแล้วคนมาดูเยอะมากในประวัติศาสตร์ในยุคที่ผมยังเด็กเล็กอยู่แล้วก็เกิดไม่ทัน แต่พอในช่วงที่ผมโตมาเนี่ยพอจะรู้เรื่องราว เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะศรีสะเกษเป็นจังหวัดโซนอีสานใต้ที่มีทีมทีมเดียวคือทีมลีกอาชีพกึ่งอาชีพ Professional League แต่พอเราได้ไปสัมผัสกับ Professional League กับศรีสะเกษเรารู้สึกเอ้ย มันเหมือนอาชีพคือเราได้เดินทางไปเยือนใต้ขึ้นเหนือไปสุพรรณไปชลบุรีอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นบอลอาชีพสำหรับเรานะครับ ก็ในช่วงที่เราไปเล่นแล้วก็บั้นปลายเราก็ใกล้ๆเลิกเล่นไปเรียนโค้ชเรียนอะไรเราก็เริ่มมอง เอ๊ะบ้านเราก็ทรัพยากรคนก็เล่นฟุตบอลเยอะชอบฟุตบอลเยอะทำไมยังอยู่แบบนี้ถ้าเรามีโอกาสเรียนจบ อบรมโค้ชจบก็จะพยายามกลับมาพัฒนาบ้านตัวเองให้ได้แล้วก็โชคดีที่วาสนาดีด้วยที่ ผู้ใหญ่ท่านสสประกรณ์มุ่งเจริญพรนะครับท่านเป็นประธานที่ปรึกษาสโมสรปัจจุบันนะครับท่านให้โอกาสเราได้กลับมาตอนนั้นก็เริ่มแล้วครับเริ่มที่ผมเข้ามาก็เริ่มท่านสสประกรณ์ท่านมองเห็นว่าเรามีทีมฟุตบอลอยู่ในจังหวัดเนี่ยทำไมเราไม่ให้โอกาสลูกหลานว่าเราได้โชว์ฝีมือได้สร้างตัวเองได้สร้างโอกาสให้ตัวเองเพื่อจะไปสู่ในจุดสูงสุดของชีวิตในการเป็นนักกีฬาอาชีพครับตอนแรกก็ ความเชื่อมั่นก็ยังไม่มีเต็มร้อยนะครับพูดตรงๆเลยว่ายังไม่มีแต่พอมาได้สัมผัสพอเรา มาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันเขาเชื่อฟังเขาพร้อมที่จะเดินไปกับเรามันเลยเกิดความมั่นใจร่วมกันขึ้นมา แล้วเราก็มองว่าเอ้ยถ้าเราสู้จริงหรือทุกอย่าง มันพร้อมจริงๆการสนับสนุนหรือแม้แต่ทุกอย่างมันพร้อมเด็กบ้านเราก็สามารถไปได้ผมเชื่ออย่างนั้นครับ นโยบายของผู้ใหญ่ให้มาคือถ้าใครมีความสามารถและผลักดันไปสู่ในทีมอาชีพที่มีรายรับสูงๆได้ก็ให้ช่วยผลักดันเขา ปีล่าสุดก็มีการผลักดัน2คนไปเล่นลีกเขมรนะลีกกัมพูชาก็ไปเก็บเงินเก็บทองค่อนข้างจะรายได้ดีกว่าบ้านเราในลีกที่3นะครับก็อยู่ในเรทที่มีเงินทองเก็บมาได้ครับ ก็เนี่ยเป็นนโยบายขั้นแรกที่เราพยายาม สร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านด้วยแล้วก็ลีกเพื่อนบ้านแล้วก็มองตลาดลีกเพื่อนบ้านไว้ส่วนในลีกสูงสุดก็ตามความสามารถหลักๆแล้วมันอยู่ที่ผลงานมากกว่า มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือถ้าเขาสู้ปลุกใจปลุกจิตวิญญาณให้เขาสู้ได้มันเป็นการสู้เพื่อบ้านเกิดเพื่อทีมตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่หยุดได้ยากถ้าสามารถปลุกใจได้แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งเมื่ออยู่บ้านแล้วบางทีความสุขสบาย ก็อยู่บ้านกลับนอนบ้านกินข้าวบ้านเพื่อนฝูงอยู่ใกล้ๆชวนไปไหนก็ได้มันก็อาจจะล้มเหลวได้ในตรงนี้ครับสุดท้ายแล้วก็มันอยู่ที่ เราองค์กรที่จะปลูกฝังที่จะวางกฎระเบียบมันถ้าไม่ตามกฎระเบียบมันก็จะถูกรีทายหรือตัดออกได้อะไรได้ถ้าไม่อยู่กฎระเบียบอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราก็จะเอาสิ่งที่เราผิดพลาดจากสมัยเล่นเราก็เอาส่วนนั้นมาสร้างแรงจูงใจให้เขาว่าเฮ้ยพี่เคยไปมาแล้วนะมันไม่ดีนะสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยพี่ผ่านมาหมดแล้ว พี่ทำทุกอย่างแล้วสิ่งที่พวกเรากำลังทำอย่าดีกว่าเรามองอนาคตเราก็ชี้ให้เห็นว่ารุ่นพี่เก่าๆอยู่บ้านทำอะไรเลี้ยงครอบครัวได้ไหม เลี้ยงไม่ได้เพราะงั้นทุกคนอยากเลี้ยงครอบครัวไหมเรา น้องๆโพสต์เฟซบุ๊กว่าไม่อยากให้พ่อแม่ลำบาก แต่คุณลงมือทำอย่างก็ใช้เรื่องพวกนี้ มาปลูกฝังแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้เขา แรกๆก็รู้สึก เหนื่อยวะไม่โอเคอย่างงู้นอย่างนี้ช่วงแรกเลยก็ไม่เข้าใจแน่นอนมันก็ทุกอย่างอะความคาดหวังสูงอยู่แล้วครับฟุตบอลคำว่าสุรินทร์ซิตี้ว่าเป็นทีมประจำจังหวัดช่วงหลังโควิดมาเราใช้เด็กบ้านเราเขามาดูเขาติดตามโชคดีที่มันมีไลฟ์สดครับทุกวันเขาได้ดูเขาได้ติดตามเฮ้ยมันสู้ได้นะว่ะเด็กบ้านเรามันก็สู้ทีมที่มีต่างชาติได้อะไรได้มันก็ดีทุกคนก็เริ่มเปลี่ยนความคิดตัวเองจากที่ ไม่เห็นด้วยกับนโยบายแบบนี้ก็เริ่มส่วนใหญ่ก็เริ่มกลับมาให้กำลังใจแล้วก็อดทนสู้ไปด้วยกันเราเป็นทีมในจังหวัดแล้วเราเป็นคนในจังหวัดล้วนสิ่งที่เราจะต้องสร้างคือศรัทธาให้แฟนบอลกลับมาศรัทธาเราให้ได้สุรินทร์เป็นทีมที่แข่งแล้วคนดูเต็มเต็มนะครับในยุคดิวิชั่น 2 เต็มเพราะงั้นเราก็พยายามร่วมกันสร้างตรงนี้ได้สิ่งที่แฟนบอลจะศรัทธาคือเรื่องเดียวคือผลงาน ต่อเราเจอปัญหาอะไรเขาไม่ได้มารับรู้กับเราแต่สิ่งเดียวเขารับรู้คือผลงานเพราะงั้นก็บอกเราเหมือนเขาเรียกอะไรนักรบที่ออกรบแทนหมู่บ้านเพราะงั้นเราต้องทำให้เต็มที่เพื่อเรียกเขาศรัทธากลับมา สุรินทร์ซิตี้ในมุมมองของโค้ชทุกคนและก็นักเตะแล้วก็ผู้บริหารนะยังไงก็อยากไปลีกสูงสุดครับแต่ทุกอย่างมันต้อง จังหวะที่เราพร้อมจริงๆครับมันล้มหลายทีมนะฮะที่โดยเฉพาะในอีสานเนี่ยถ้าไล่จริงๆมีบางจังหวัดหลายจังหวัดนะที่ไม่มีทีมฟุตบอลมากๆเคยทุ่มเคย ใช้งบประมาณที่เยอะเกินตัวเกินความมั่นคงก็ทำให้ไม่มีฟุตบอลไปเลยครับแต่ถ้าเรายังไม่พร้อมเราก็จำเป็นต้องสร้างข้างล่างหรือค่อยๆสร้างให้มั่นคงก่อนค่อยก้าวเดินครับเราจะพยายามช่วยเหลือแล้วก็เมื่อเรามีโอกาสตรงนี้เราพยายามช่วยเหลือพัฒนาให้ไปได้ไกลที่สุดต่อให้ไม่ใช่เราคนอื่นมาทำมีโอกาสมีจังหวะที่ดีมีงบประมาณที่พร้อมก็พร้อมจะเชียร์และสนับสนุนให้ไปลีกสูงสุดให้ได้ครับ สู้ต่อไปเรา โดนมาตลอด